รัฐมนตรีเดินทางไปกราบไหว้ครูบาศรีวิชัย พร้อมลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชน กรณีจะมีการขยายเวลารับเที่ยวบินเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ พร้อมกับเน้นย้ำจะดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ครับ ช่วงเช้าวันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางมากราบไหว้ครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาบริเวณเชิงดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ หลังเดินทางมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นเวลาสองวัน เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีประชาชนชาวเชียงใหม่มารอต้อนรับอย่างอบอุ่นตั้งแต่ช่วงเช้า พร้อมมอบดอกกุหลาบสีแดงสดใสให้กับนายกรัฐมนตรีที่รับไว้ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีได้กราบพระอาจารย์สมเกียรติสิริวัฒนโน ตัวแทนครูโรงเรียนปริยัติธรรม มจรจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อรับหนังสือ โดยขอให้นายกรัฐมนตรีอนุมัติงบกลางเยียวยาค่าตอบแทน ครูที่สอนโรงเรียนปริยัติธรรม พื้นที่เชียงใหม่ลำพูน และแม่ฮ่องสอน ที่กระทรวงการคลังเห็นชอบไปแล้ว ในการให้ค่าตอบแทน สิบห้า เดือน แต่ขณะนี้ยังไม่ได้การช่วยเหลือแต่อย่างใด พระอาจารย์สมเกียรติบอกว่าโดยภาพรวมทั้งประเทศครูโรงเรียนปริยัติธรรมที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือรวมเป็นเงินประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท
คุณผู้ชมครับนอกจากนั้นยังมีกลุ่มผู้ปลูกลำไยสันป่าตองอำเภอสันป่าตองนะครับก็ได้ยื่นหนังสือต่อท่านนายกรัฐมนตรีครับขอช่วยติดตามเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไร่ละ สองพัน บาท ครอบครัวละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ ซึ่งยังไม่ได้รับเงินเยียวยาครับและขอให้ช่วยผลักดันทำพรบลำไยหรือพืชผลจะได้ครอบคลุมผลไม้นะครับหรือว่าไม้ผลทุกชนิดและขอช่วยพักหนี้เกษตรกร สาม ปีรวมไปถึงนะครับช่วยติดตามลำไยแปลงใหญ่ แปด กลุ่มให้เป็นรูปธรรมโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะรับเรื่องไว้พิจารณาครับ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังหอประชุมเทศบาลเมืองแม่เหี่ยตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับพร้อมด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายประเสริฐจันทระรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายกีรติกิจมานาวัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทมหาชนจำกัดท่าอากาศยานไทยหรือ เอ โอ ทีลงพื้นที่นะครับเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในกรณีการขยายเวลารับเที่ยวบินเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของท่าอากาศยานเชียงใหม่โดยมีประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่กว่า สี่ร้อย คนครับเข้าร่วมฟังความคิดเห็นปัญหาและผลกระทบจากการขึ้นลงของเครื่องบินทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบและมีความห่วงกังวลต่อการเพิ่มเที่ยวบินหลังเที่ยงคืนที่อาจส่งผลกระทบต่อประชาชนมากขึ้นรวมถึงการขอให้รัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจและที่ดินทำกินของประชาชน
โดยนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวว่าจะให้ เอ โอ ที เร่งเยียวยาและช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบทันทีครับซึ่งการขยายสนามบินเชียงใหม่ครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะกระตุ้นให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวและทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวในระยะสั้นซึ่งรัฐบาลครับมีความตั้งใจที่จะเดินหน้าโครงการก่อสร้างสนามบินเชียงใหม่แห่งที่สองในอนาคตครับก็จะมีการแก้ปัญหาให้กับประชาชนอย่างเต็มความสามารถ
และหลังจากนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีครับพร้อมคณะรัฐมนตรีร่วมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ผู้บริหารท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่ถึงโครงการพัฒนาท่าอากาศยานเชียงใหม่ระยะที่หนึ่งเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเชียงใหม่ให้กลับมาคึกคักพร้อมไปชมพื้นที่ส่วนต่อขยายสนามบินบริเวณลานจอดรถบัสด้านทิศใต้ของท่าอากาศยานเชียงใหม่และรับฟังความพร้อมของภาครัฐในส่วนต่างๆที่จะรองรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวความมั่นคงในประเทศให้โดยนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้ความสำคัญด้านการท่องเที่ยวคือความปลอดภัยและความมั่นคงของคนไทยเป็นหลักซึ่งปัจจุบันครับคุณผู้ชมท่าอากาศยานเชียงใหม่มีเที่ยวบินขึ้นลงเฉลี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเที่ยวบินต่อวันนักท่องเที่ยวใช้บริการประมาณ สองหมื่น คนต่อวันครับ
นายวิจิตรแก้วไซเทียมผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ครับกล่าวว่าแผนการพัฒนาท่าอากาศยานเชียงใหม่ระยะที่หนึ่งที่กำลังเริ่มดำเนินการตามแผนพัฒนาซึ่งขณะนี้นะครับได้ผู้รับจ้างออกแบบและดำเนินการแล้วการพัฒนาระยะที่หนึ่งนี้ครับจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นเป็น สิบหก ล้านคนต่อปีครับซึ่งจากเดิมนั้นนะครับรับได้เพียง แปด ล้านคนต่อปีเราไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่กันครับ
ไปไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเรามีหนึ่งรันเวย์นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องย้ายอาคารคลังสินค้าเนี่ยออกไปไปทางด้านทิศใต้ แล้วก็ดับเพลิงของเราก็ย้ายออกไป แล้วก็เถิบ สร้างอาคารที่โดเมสติกขึ้นมาหนึ่งหลังนะครับ ตอนนั้น ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของการขยายเวลาให้บริการท่าอากาศยานเชียงใหม่เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งปัจจุบันนะครับเปิดบริการถึงเวลาเที่ยงคืนเพื่อจะรองรับสายการบินระหว่างประเทศ ของต่างประเทศนะครับอาทิสายการบินจากยุโรปได้มากขึ้นในอนาคตคาดว่าจะสามารถเปิดใช้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปครับ
ก็ ดำเนินการเพราะว่าก็หนึ่งพฤศจิกาก็น่าจะดำเนินการได้ตามแผนนะครับ ตอนนี้เราได้ประชุมกับทาง stakeholder นะครับ แล้วก็ทาง stakeholder ของผมหมายความว่าตมสกศุลกากร นะครับ ในท่าอากาศยานนะครับ ด่านกักกันโรคกักกันสัตว์นะครับ แล้วก็เชิงกิจกรรมเชิงพาณิชย์ ก็ซึ่งได้ตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ก็สามารถที่ เห็นด้วยกับการเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ครับก็